ดีค่ะ EDIYA Coffee นะคะ กลับมาพบกันอีกหนึ่งครั้งนะคะสำหรับรีวิวชุดเครื่องชงกาแฟ วันนี้นะคะ เครื่องชงกาแฟของเรามาในธีมมินิมอลค่ะ เป็นแบรนด์จาก WEGA ตัวนี้ Made in Italy นะคะจับคู่กับตัวเครื่องบด Conti เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานกันนะคะ ตัวเครื่องนะคะ สภาพเนี่ยบอกได้เลยว่าสวยมากๆนะคะ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยค่ะริ้วรอยนะคะ ในส่วนของตัวปุ่มนะคะ steam นะคะ หรือรอบๆตัวเครื่องเนี่ยอันนี้บอกได้เลยว่าตำหนิน้อยมากๆนะคะ ค่ะและอันนี้จะเป็นด้านในนะคะ ตัวเครื่องนะคะมีการล้าง overhaul นะคะในส่วนของตัวหม้อต้มปั๊มมอเตอร์ รวมไปถึงอะไหล่ O-ring ต่างๆ ตัวนี้เราเปลี่ยนให้ทั้งหมดเลยค่ะ ตัวเครื่องพร้อมใช้งานรองรับนะคะ การชงต่อวันเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย แก้วต่อวันเลยค่ะ ตัวเครื่องนะคะ อุปกรณ์ที่มีให้ก็จะมีด้ามชงแบบนี้นะคะ ให้ สอง อันนะคะ ตัวนี้จะเป็นขนาด ห้าสิบแปด มิลก็จะเป็นขนาดมาตรฐานค่ะ ส่วนตัว steam นะคะเขาดีไซน์เอาไว้ สอง ด้าน ตัวนี้เราเปิดให้ร้อนเรียบร้อยเดี๋ยวเรามาเช็คกันดูค่ะ ตัว steam นะคะออกแรงนะคะ แล้วก็ออกทั้งสี่รูก็จะช่วยในเรื่องของการ steam นมให้ลูกค้าใช้งานได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็หมุนปิดเปิดได้ง่ายด้วยค่ะ ส่วนตัวน้ำร้อนนะคะเขาจะดีไซน์เอาไว้ตรงด้านกลางเลยนะคะ เวลาที่เราใช้งานเนี่ยก็จะสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ ตัวปุ่มกดนะคะ ตัวนี้สภาพยังใหม่ทั้งสองด้านนะคะ สามารถตั้งให้น้ำกาแฟหยุดอัตโนมัติได้ถึงสี่ปุ่มทั้งสองด้านเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับเครื่องบดนะคะของ Conti นะคะ ซึ่งตัวนี้ก็ยังใช้งานได้ดี แล้วก็ตัวเครื่องตำหนิน้อยมากๆ ตัวฟันบดยังคมอยู่นะคะ เราจะมากดกาแฟนะคะ ออกจากตัวเครื่อง WEGA กันนะคะ ซึ่งตัวเครื่องตัวนี้นะคะ หัวชงจะเป็นในรูปแบบของ อี หกสิบเอ็ด นะคะ ก็จะช่วยให้รสชาติกาแฟนะคะ มีรสชาติที่เข้มข้นขึ้นด้วยค่ะเข้มข้นขึ้นด้วยค่ะอันนี้คือกาแฟที่เรากดได้จากตัวเครื่องนะคะ เขาสามารถทำครีมาออกมาได้ค่อนข้างดีนะคะ ตัวนี้เราใช้เป็นเมล็ดคั่วกลางเข้มนะคะ ซึ่งตัวนี้ก็ช่วยนะคะให้รสชาติของลูกค้าเนี่ยมีความเข้มข้นนะคะ ไปผสมนมหรืออเมริกาโน่อันนี้ก็ทำได้ดีมากค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูในส่วนของการใช้งานเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ลูกค้าอยากทราบแล้วว่าชุดนี้ราคาเท่าไหร่นะคะ ตัวนี้นะคะเครื่อง WEGA นะคะเป็นเครื่องที่ได้รับความนิยมนะคะ เป็นอันดับต้นๆนะคะ ของลูกค้าที่เปิดร้านกาแฟนะคะ วันนี้เราจัดโปรโมชั่นพิเศษนะคะ คู่กับเครื่อง Conti ราคาเพียง ห้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นค่ะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ เปิดร้านใหม่หรือว่าขยายแฟรนไชส์ตัวนี้สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ